วัดแห่งนี้ชื่อว่าวัดพันเตา แต่ในเดิมเจ้าเจียงใหม่ฮ้องว่าวัดปันเต้า ซึ่งมีนามมาจากพระเจ้าประธานในวิหารซึ่งชื่อว่าพระเจ้าปันเต้า วัดพันเตาแห่งนี้มีอายุ รุ่นราวคราวเดียวกับพระเจดีย์หลวง ซึ่งเดิมนั้นวัดโชติการามหรือวัดเจดีย์หลวงนั้น มีสี่เขตพุทธาวาสสี่เขตสังฆาวาส ซึ่งวัดพันเตาที่นี้ก็เป็นหนึ่งในสี่เขตสังฆวาส ต่อมาในสมัยพระเจ้ากาวิละทรงได้รื้อฟื้นวัดแห่งนี้ขึ้นมา โดยให้ชื่อว่าวัดพันเตา สำหรับวัดพันเตานั้น มีประวัติก็คือว่า ครั้งหนึ่งก็เป็นสถานที่ที่ตั้งเตา ในการเททองสำริดหล่อพระอัฏฐารสพระประธานในวิหารวัดเจดีย์หลวง ซึ่งเตาทองเตาเททองนั้นมีมากมาย เจ้าเจียงใหม่ก็เลยฮ้องว่าวัดพันเตาหรือวัดปันเตา ซึ่งนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงวันนี้ วัดพันเตานี้มีโบราณสถาน มีโบราณวัตถุที่สำคัญหลายอย่าง ที่เห็นได้เด่นชัดที่สุดก็คือวิหาร วิหารซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมโบราณสถานที่สำคัญของวัดพันเตาและที่สำคัญของเจียงใหม่ ซึ่งวิหารแห่งนี้สร้างด้วยไม้สักทั้งหลังเดิมนั้นชื่อว่าวิหารหอคำหลวงสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้ามโหตรประเทศเจ้าผู้ครองนครเจียงใหม่องค์ที่ห้าในสมัยพศสองพันสามร้อยเก้าสิบ ต่อมาพระเจ้าอินทวิเชียนนท์เจ้าเมืองเจียงใหม่องค์ที่เจ็ดก็ได้ทรงมีดำริให้ ศาลาหรือว่าช่างได้รื้อจากคุ้มเวียงแก้วมาสร้างไว้เป็นพุทธปูจาต่อพระเจ้าปันเต้าในวัดพันเตาที่นี้ ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยสิบหกนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาวิหารหอคำหลวงแห่งนี้ก็เป็นโบราณสถานที่ทรงคุณค่าล้ำค่าที่สุดในเมืองเจียงใหม่ ซึ่งเป็นวิหารหอคำเป็นหอคำหลวงที่มีโครงสร้างสมบูรณ์แบบที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ของเราซึ่งปัจจุบันก็ขึ้นเป็นโบราณสถานแห่งชาติต่อกรมศิลปากรเรียบร้อย ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า ในวัดต่างๆในเมืองเชียงใหม่นั้น วิหารที่ทำด้วยไม้สักทั้งหลังก็หาได้ยากเต็มที ซึ่งวัดนี้ก็ได้อนุรักษ์ของเก่าของเดิมไว้เป็นอย่างดี